สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาจากสตอกโฮล์มก็อยากกิน ด้วยความอยากกินเป็ดพะโล้แบบของคนจีนทำแท้ๆ ก็เลยไปแวะร้านจีนซื้อเป็ดพะโล้มานะคะ แพ็คใหญ่ก็แบ่งแล้วก็ได้สามเทื่อเนาะ อันนี้รอบแรกเป็นข้าวนะ เป็นข้าวเป็ดพะโล้ ส่วนน้ำจิ้มแม่น้อยใส่เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปของข้าวมันไก่ ส่วนน้ำซุปแม่น้อยทำเป็นน้ำซุปผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองที่เฮาซื้อมาเป็นผักกาดกระป๋องเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำซุป บ่เว้าหลายยายห่างตัว เว้ย เป็นตาแซ่บกะด้อ ไผว่าบ่แซ่บยกมือขึ้นดู มาเลย จวดจวดสมใจอยากแน่นอนเลย มาพี่น้อง ซด อื้อหือ แซ่บ น้องขวัญก็ส่งข้อความมา ป้าเวโรว่าซั่น สิพาไปเบิ่งรถ อัน รถเก่า ข่อยว่าฝนตก ข่อยบ่อยากไป ป้าว่าฝนตกอย่าไปเถาะ ยังตกแย่ๆ อยู่ น้ำจิ้มแซ่บๆ สำเร็จก็แซ่บอยู่ เอากินซะเถอะ นานๆ ได้กิน แซ่บมาก บ่ผิดหวัง เดี๋ยว เดือนหน้าเดือนเฮือ มีงานไทยอยู่สตอกโฮล์ม สิซื้อมาอีกพี่น้อง เขาเฮ็ดแซ่บ หอม หอมเครื่องเทศ 139แพ็คหนึ่ง มันเอาไปซื้อเป็ดกะ ตัวหนึ่ง129เฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่คือเขา นี่แหละ แซ่บอีหลี เหลืออีกสองถุงที่แบ่งไว้ สิเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ บ่ก๋วยเตี๋ยวอาจสิคั่วเค็ม บ่ต้องมีน้ำจิ้มก็แซ่บค่ะ เขาเฮ็ดออกมารสชาติพอดี อีกอย่าง หอมเครื่องเทศ ไม่เค็ม สมใจ บ่เสียใจที่ย่างไปฮ้านเขา ย่างขึ้นเนินพี่น้องเกือบตาย ลากกระเป๋าเนาะ ข้างหลังแบก ข้างข้างลาก ซื้อแล้วแล้ว ใส่กระเป๋าก็หมดบัดนี้ เทิงแบก เทิงลาก เทิงหิ้ว คุ้ม แม่พิมพ์ก็ได้ของหลายอย่างอยู่ เมื่อวาน สั่งจะฝนตกนะ หากว่าตกบ่แห้งดอกพี่น้องมันหัก ลิ้น ลิ้นเพราะห้องยางยาก แซ่บหลาย กลับมา มากินไวน์กับพ่อใหญ่ต่อหน่อยหนึ่งนอนพี่น้องสิตาย อาบน้ำแล้วจังหูจักว่าเจ็บคิงแห้งกว่าเก่าอาบน้ำร้อนเนาะอาบน้ำร้อนราด โอ้ยเมื่อยเนาะย่างย่างคักย่างแน่ แบกของอีกต่างหากว่ามันย่างซื่อๆ แกงเผ็ดเป็ดย่างก็แซ่บหรือว่าสิแกงเผ็ดเป็ดพะโล้ก็แซ่บแน่ อร่อย อร่อยเพิ่นเรียกเพิ่นว่า ไปเด้อ
Jag tänkte gå ut, vad fan, nu regnar det ju.
คันแค่ไข้คันเลิกใกล้อีนั่น เพิ่นจะไปสูดยาข้างนอกไม่ได้ว่าฝนมันตกมันหนาว ฝนซาบีจะอมปอโกอุดจ้ะมึง Jag sa jag hungrig ute, det har längre. Varför går jag sa? Inte säga. Äta och ta, vi tar om, jag ska komma hämta allt klart, jag sa. Hon sa. ส่งกับความหาป้าว่า
Det kommer nu.
Hon väntar på jag äter mat först.
Ja.
หนูกินข้าว แต่งตัวเสร็จแล้วป้าเร็วๆเลย ไม่ต้องพูดเยอะ ออกออกใส่ <laughs> ฝนตกกูบ่อยากไปออกออกแต่งตัวจะเฝ้าเว้าเร็วๆเนี่ยเพิ่นแต่งตัวเสร็จแล้วเพิ่นเล็งป้าได้บัดนี้ บอกว่ากูไม่ได้อะเพิ่นบอก สมใจอยาก น้ำจิ้ม สำเร็จรูปของ โลโบ รสชาติพอดีเป๊ะ เน้นแต่ว่าผู้ใดมักกินเผ็ดก็ เอาพริกมาเติมเอาขึ้นไม่น้อย แซ่บหลาย มื้อนี้กินหลายครับ เพราะความอยากกิน อยากกินแต่มื้อวานนี่แต่มันติดว่ามาฮอดแล้วมันเดึกแล้วก็เลยบ่กิน แบบว่า มันเลยเวลากินอาหารของเราแล้วก็บ่อยากไปฝืนกระเพาะบ่อยากไปฝืนนั่นความหิวของเราให้มันชินน่ะนะ ร้านก็จี้ดาขนาดร้านก็ได้ เวลาพี่น้องฝากไปแต่งตัวกันมันสิจม จำกระจมแล้วได้จะ